ตัวนี้เป็นตัวไม้สักทรงนิ้วสอดนะครับแล้วก็ช่วงชัก 72 ยาวโดยรวมก็ประมาณ1.12 เมตรนะครับ น้ำหนักก็2กิโลกรัมพร้อมยิงนะครับ วันนี้ผมจะเทสก็คือเอาลูก8มิลนะครับ8มิลว่ามันยิงเยอะๆมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวกลุ่มว่ามันวิถีมันจะแม่นหรือเปล่านะครับใส่ลูกนะครับเท่านี้ผมยิงระยะก็10เมตรพอดี นะครับ โอเคเดี๋ยวลองสัก2นัดก่อนนะครับ จริงๆที่ผมเห็นมันเหลื่อมออกมานิดๆนะครับน่าจะประมาณนิ้ว โอเค1นัดนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ โอ้โหดัง ผมยิงขวดนะครับสองด้านซ้ายขวาแล้วก็จะ ยิงตัวเป้าตรงกลางนะครับอันนี้ยังใหม่ๆยังไม่ได้ลองเลยครับ เดี๋ยวขอดูวิธีนี้ไม่แน่ใจมันขึ้นบนหรือว่า ลงล่างยังไงบ้างนะครับ โอ้แม่นมากยิงดีมากครับ เป็นครั้งแรกนะครับกับตัวปืนในรุ่นนี้แล้วก็ผมใช้ลูก8มิลนะครับเอามาคู่กันลองดูแล้วก็ตัวยางกับชุดนี้ยาง10เส้น นะครับในยาง10แรงดึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวทรงพันท้ายก็คือตัวนิ้วสอดนะครับ ช่วงชัก72เซนนะครับ ราคาถือว่าไม่ได้หนักไม่ได้อะไรเลยนะครับถือว่าพอดีพอดีนะครับ ถ้าเป็นเข่ากับกำลังแสบนะกับพอค้ำนะครับโอเคนะฮะ เสียงดังฟังชัดแล้วก็เข้าเป้าทุกนัดเลยนะครับถือว่ายิงดีเลยแหละฮะถูกผมยิงแล้วก็ว่ะ มันก็แม่นขนาดนี้เลยเนาะ <laughs> นะฮะ ปืนที่แม่นนะครับลูกค้าที่ถามนะครับ ปืนที่แม่นก็คือเป็นปืนที่มันเบาเบาไว้ก่อนนะครับเพราะมือซ้ายเราก็จะถือไว้ได้นานขึ้น มันจะเล็งได้นานนะครับถ้าเป็นปืนมันหนักๆมันจะหน่วง <laughs> มันเล็งได้ไม่นานนะครับ นี่ก็ถือว่าเบาดี เบาแล้วก็วิถีนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆนิดนึงว่ามันมีแฉลบออก หรือเปล่านะตัวกล่องนี้เป็นตัวกล่องใหม่เลยนะครับยังไม่ได้ยิงนะครับไม่มีลูกกระสุนอื่นใดๆทั้งนั้น นะครับ แต่ผมก็มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่ามันไปตรงไหนบ้างนะครับ แต่จะยิงให้เยอะๆก่อนว่ามันคือเรายิงเยอะมันดีอย่างก็คือเราจะได้รู้เรื่องวิถีนะครับว่ามันแม่นไหม จะแม่นมากกว่านี้นะครับคุณพี่ก็ต้องหาอุปกรณ์ช่วยเล็งนะครับอย่างเช่นตัวกล้อง red dot นะครับ red dot ก็คือตัวจุดนั่นแหละนะครับ ก็หาตัวกล้องช่วย หรือว่าเอาเลเซอร์ก็ได้นะครับตอนนี้เอง แล้วก็ยิงนะครับ โอเค จริงๆเข้าเป้าตรงนั้นนะครับถ้าเป็นนกก็คือระยะนี้นะครับก็ไม่รอดเลยพี่จะเป็นนกนอนกลางคืนอะไรต่างเนี่ย ติดอุปกรณ์ช่วยเล็งหน่อยโอ้พี่ง่ายมาก นะครับ ตัวเป้า ตุนหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูเวลาแป๊บนึงครับว่ามันพอจะส่งเวลาได้ไหม3 นาทีโอเคเดี๋ยวขอเวลา เอาหมดนี่แหละนะครับ ใส่ลูกนะครับ แล้วก็ยิง นะครับ ลูกวิ่งตรงเลยนะโดยเฉลี่ยแล้วนะครับระยะน่าอยู่ประมาณ 20 เมตรนะครับ กับยางตัวนี้นะครับ 20 เมตรก็คือ คุณพี่เวลาตั้งกล้องอะไรต่างๆ ก็คือเราไม่ต้องเผื่ออะไรทั้งนั้นเล็งตรงนี้เลย 20 เมตรลงมาเรื่อยๆนะครับลูกก็คือวิ่งตรงกับเหมือนกับตัวเลเซอร์ที่เราเล็งนะ ครับ ส่วนเกินนั้นลูกก็จะเริ่มย้อยลง เพราะฉะนั้นก็คือ ถ้าเราตั้งตรงนะครับ มันมีนกเกินไปสัก25 26 เมตร เราก็เล็งปืนเผื่อขึ้นเอา ถ้ามีเลเซอร์เราก็เล็งเผื่อขึ้นแค่นั้นเองที่บอกนะครับ ขอยิงอีก2นัดนะครับ หมดพอดี ผมเอามาผมยิงเยอะมาก บอกก็บอกคือตัวเป้านะครับ ไม่พังไปหมดแล้วล่ะนะ อีกนัดหนึ่งนะครับ นัดสุดท้ายปิดหัวก่อน นะครับ โอเคไปดูกัน ระยะ4จุดโอ้ ไปดูครับ จะทันไหมในไลน์นะครับ4 นาที 37ไม่น่าทัน อันนี้เบอร์โทรผมนะครับ ตัวเป้าครับคุณพี่ <laughs> เนี่ยครับผมยิงเยอะมาก ผมดูแล้วก็น่าจะประมาณ เข้า30 นัดเลยหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้ชัดไหมครับโอเคแล้วก็ถือว่ายิงแม่นมากนะครับ อันนี้เบอร์ไลน์ผมโอเคขอบพระคุณครับไม่เกิน5 นาทีนะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยเด้อนะครับ แม่นมาก